สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลย ซึ่งสาเหตุก็คือมี่ไม่ได้ทำงานด้านโยธาแล้วนะคะ ก็คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับโยธานะ วันนี้จะมาแชร์มุมมองทั้งหมดที่มีต่อสายงานนี้นะว่าเอออะไรดีอะไรไม่ดียังไงบ้างเงินเดือนเท่าไหร่ทำไมถึงไม่ทำงานนี้ต่อ อาจจะขอมาบอกก่อนว่าเนื้อหาในคลิปจะเก่านิดนึงนะคะ เพราะว่าออกมาได้ประมาณสามปีแล้ว ก็ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมี่จะแบ่งเป็นห้าหัวข้อนะทุกคน มีเรื่องเงิน ความก้าวหน้า เรื่องเวลา เรื่องสภาพแวดล้อม แล้วก็เรื่องสภาพสังคม ก็ใครอยากดูส่วนไหนก็กรอคลิปไปได้เลย เรื่องแรกเรื่องเงิน ทำงานก็ไม่พูดไม่ได้เนาะเรื่องเงิน คือก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้วกันสำหรับมี่ เพราะว่าเราก็ทำงานเพื่อเงิน โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังละกันว่า เออ มี่ทำงานที่ไหน ตำแหน่งอะไร แล้วก็ได้เงินเท่าไหร่บ้าง อันนี้ก็คือเอามาแชร์เป็นข้อมูลให้ทุกคนดูนะว่าโอเคมี่ได้เงินเดือนเท่านี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนอื่นได้เท่าไหร่ แต่ว่าก็เอาไว้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนละกันค่ะ มาต่อกันเรื่องที่สองก็คือเรื่องการเติบโต ซึ่งจริงๆมันก็ ต่อเนื่องเรื่องเดียวกันมาจากเรื่องเงินนี่แหละ เพราะว่ามันก็ต้องมาคู่กันใช่ไหมว่าโอเคเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็เราโตได้มากแค่ไหน ซึ่งสำหรับสายงานก่อสร้างอะประสบการณ์จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเติบโต เพราะว่า งานก่อสร้างอะโปรเจกต์หนึ่งมันใช้ระยะเวลาหลายปีใช่ไหมอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเออกว่าจะตึกมันจะสร้างเสร็จอะมันนาน ทีนี้กว่าเราจะทำแต่ละโปรเจกต์จบ แล้วกว่าเราจะเก็บประสบการณ์ให้ครบให้ได้หลายๆโปรเจกต์ มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมทุกคน กว่าเราจะโตเนี่ยเราก็ต้องแบบ ผ่านมาหลายโปรเจกต์เนาะ คือสุดท้ายแล้วอะเวลามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆว่าเออเราต้องอยู่ตรงนี้ค่อนข้างนาน เราถึงจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ โตต่อไปได้ ซึ่งการเติบโตที่เห็นชัดๆของสายงานโยธาก็จะเป็น การสอบใบประกอบวิชาชีพเพิ่มใช่ไหม ซึ่งไอ้เงื่อนไขในการสอบใบประกอบวิชาชีพพวกเนี้ยก็คือ ต้องใช้ประสบการณ์นี่แหละว่าเออเราผ่านมากี่โปรเจกต์เราทำงานอะไรมาบ้าง ซึ่งนี่ก็ไม่ได้มีความอดทนมากพอนะที่จะต้องผ่านอะไรทั้งหมดมานี้กว่าจะโตกว่าจะอะไรรู้สึกว่าเออกว่าจะรวยอาจจะแก่ตายก่อน แต่มีอีกด้านหนึ่งก็คือ ถึงเราจะไม่ได้เก่งมากแต่ถ้าอยู่นานพอก็โตได้เหมือนกัน ต่อมาเรื่องที่สามเรื่องเวลา เวลาในที่นี้นี่หมายถึงเวลาในการทำงานนะคะที่แบบว่าโอเคใครทำงานห้าวันต่อสัปดาห์หกวันต่อสัปดาห์ถ้าเราเป็น site engineer คือเอ่อวิศวกรที่ดูแลหน้างานใช่ไหมส่วนใหญ่จะต้องทำงานหกวัน หรือบางทีก็ก็ก็ต้องมา โอ ที เจ็ดวันด้วยแต่อันนี้ ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับมีละกันเพราะว่ามีเลือกงานที่เป็นแบบนั่งโต๊ะงานออกแบบจะซื้อจัดขายหรือว่างานทำโปรแกรม ก็เลยทำงานแค่ห้าวันนะไม่ต้อง โอ ที เยอะหรือว่าไม่มีเวลาขนาดนั้นแต่ข้อนี้จะมาพูดถึงคนที่ทำงานหกวันละกันว่าเออมีเห็นอะไรบ้างเท่าที่เห็นอ่ะเขาก็ต้องแบบทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยวันอาทิตย์อ่ะก็ต้องสลับเวรกันมาทำ โอ ที สมมติว่าในทีมอ่ะมีสี่คนใช่ปะเขาก็ต้องแบบ เหมือนมาผลัดเวรผลัดกันลงเวรอ่ะทุกคนนึกออกปะสมมติว่าแบบเออคนที่หนึ่งก็ต้องแบบเอออาทิตย์แรกคนที่สองอาทิตย์ที่สองคนที่สามอาทิตย์ที่สามคนที่สี่อาทิตย์ที่สี่อย่างเงี้ยมันก็คือถ้าเราอยากได้เงินถ้ามีถ้ามันมีคนที่เต็มใจทำอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าโอเคทำงานก็ได้เงินแต่ว่าถ้าแบบ เราอยากใช้เวลาพักผ่อนอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนโดนบังคับระดับหนึ่งอะว่าเอ้ยเราจะพักผ่อนไม่ได้เลยหรอเราจะใช้เวลาให้กับตัวเองไม่ได้เลยหรอมันอึดอัดอะแล้วก็ถ้าวันไหนมีงานเทปูนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเทกันทั้งวันนะเทแบบเทไม่หยุดอันนี้ก็คือทุกคนในไซต์ก็ต้องมาทำงานซึ่งเลือกวันไม่ได้นะเพราะว่าวันที่เทปูนอะมันก็ต้องตามเอ่อที่โปรเจกต์กำหนดไว้ใช่ไหมซึ่งการที่เราเลือกทำงานนั่งโต๊ะอะก็มีข้อเสียเหมือนกันเหมือนบางทีแบบคนเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อถือเราเพราะว่าเราไม่ได้ไปหน้างานอะ เออแต่จะให้ไปหน้างานเราก็ไม่ไหวไงมันเหมือนโดนบังคับทำงานแบบเราไม่ได้เต็มใจอะคือเราก็ไม่ได้อยากทำงานตลอดเวลานึกออกไหมต่อมาเรื่องที่สี่เรื่องสังคมการทำงานก็เอาจริงๆงานเนี้ยเป็นงานที่ต้องคุยกับคนค่อนข้างเยอะนะใครที่ชอบการประสานงานอาจจะ เหมาะกับด้านนี้เพราะว่าเออในการก่อสร้างอ่ะมันจะประกอบไปด้วยหลายฝ่ายมากๆ
เริ่มตั้งแต่เจ้าของโครงการแล้วก็มีสถาปนิกสถาปนิกเสร็จก็มีวิศวกรโครงสร้างวิศวกรงานระบบแล้วก็ฝ่ายประเมินราคาฝ่ายจัดซื้อจัดขายเอ่อวิศวกรคุมงานแล้วก็พวกบริษัทแบบเอ่อซัพพลายเออร์อีกหลายอย่างอย่างเช่นแบบเอ่อกระเบื้องหินประตูหน้าต่างผ้าม่านชุดครัวเฟอร์นิเจอร์ built-in อะไรแบบโอ้โหกว่าจะมาได้โครงการหนึ่งอะคือเราต้องคุยกับคนเยอะมากๆมากๆมาก
แล้วคือพอคนเยอะๆมาทำงานด้วยกันใช่ไหม เออจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเกิดปัญหาขึ้นนั่นเองแต่ทีนี้มันจะมีเรื่องนึงที่มี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือสมมติว่าโอเคมีปัญหาหนึ่งเกิดขึ้นแล้วมันมีวิธีแก้ได้สองทางละกันซึ่งทางแรกอะสมมติว่าบริษัท A แก้ ส่วนทางที่สองอะบริษัท B แก้ทีนี้มันก็จะมีเรื่องการขัดแย้งกันของผลประโยชน์ทั้งสองบริษัทนึกออกไหมสองบริษัทนี้ก็ต้องมาเถียงกันอะว่าใครจะเป็นคนแก้แล้ว ทั้งสองบริษัทก็จะไม่อยากแก้เพราะว่าเขาก็จะต้องเสียทรัพยากรของเขาในการแก้ปัญหาถูกไหมทีนี้มันก็จะเป็นการเถียงกันที่ไม่ได้ก่อประโยชน์ให้กับโครงการนั้นๆและก็จะเป็นการแบบเออคุยกันเพื่อผลประโยชน์ของแต่ละบริษัทจริงๆนี่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าแบบโอเคเราทำงานเราก็แบบต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองใช่ไหมมี่รู้สึกว่าเออเวลาส่วนใหญ่ที่คุยกันอะมันมันเสียเวลามากกับการแบบต้องมาต่อสู้ เรื่องนี้กันแทนที่จะแบบเออใช้เวลาไปพัฒนาโครงการให้มันดีที่สุด ซึ่งมันก็ยาก มีเรื่องนึงอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ culture ในการทำงานของวงการนี้ละกัน สถานการณ์คือมีการคุยกันเกิดขึ้น มีอีกฝั่งนึงแบบเหมือนมาถามอะไรมีสักอย่างแล้วมีตอบว่า เออ มี่ไม่รู้เดี๋ยวมี่ขอหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน ซึ่ง หลังจากนั้นอะหลังจากแบบการพูดคุยนั้นกับกับอีกฝั่งนึงอะแล้ว พอเป็นเวลาส่วนตัวกับคนในทีม แล้วพี่ในทีมอะก็เข้ามาคุยว่าว่าหลังห้ามตอบว่าไม่รู้นะแบบตอบว่าไม่รู้ไม่ได้ เราเราต้องหาอะไรตอบอย่างอื่น ซึ่งในตอนนั้นเราแบบ มันจะดีหรอทำไมต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยคือ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ก็พอจะเข้าใจอยู่ นิดนึงมั้งคือคือวงการนี้อีโก้ค่อนข้างเยอะนะทุกคนแบบ พลาดไม่ได้ เสียหน้าไม่ได้ แบบ เหมือนพลาดแล้วมีคนแบบพร้อมเหยียบเยอะอ่ะมันมันมันเป็นแบบสังคมแบบเนี้ยเข้าใจป่ะเออทีนี้เราก็เลยแบบเออตอบไม่รู้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเอ๊ะว่าแบบ แล้วการทำงานที่เรา บอกไม่ได้ว่าอันนี้ถูกหรืออันนี้ผิด มันจะดีหรอแบบว่า สมมติว่าเราไปถามคนอื่นใช่ป่ะแล้วคนอื่นตอบอะไรมาสักอย่างแล้วแบบเราก็จะแบบเอ้ยแล้วเขารู้จริงเปล่าหรือว่าเขาแค่หาอะไรมาตอบ ให้มันตอบได้นึกออกไหม เออไม่รู้ทำไมแต่ว่าวงการนี้แบบเสียหน้าไม่ได้เปราะบางมากสมมุติว่าคนใหญ่คนโตพูดผิดอ่ะเราต้องหาทางลงให้เขานะแบบ ให้เขาแบบไม่เสียหน้าเขาแบบมันถึงจะยอมมันงานมันถึงจะไปต่อได้อะเป็นวัฒนธรรมที่นี่ไม่ชอบละกันอืม เออคือวงการนี้มีอีกเรื่องนึงคือเขาชอบลองภูมิกันทุกคนแบบสมมติว่าเราเป็นเด็กใหม่เข้าไปใช่ปะคือพวกคนที่แบบอยู่มานานแล้วหรือแบบรุ่นเก่าหรืออะไรไม่รู้ว่าแบบชอบแบบ รู้เปล่าอันนี้คืออะไรอันนี้ใช้ยังไงอันนี้ทำงานยังไงอะไรเงี้ยแบบลองลองเชิงอะลองภูมิอะก็เป็น culture ที่แปลกๆไม่หรือไม่แปลกไม่รู้อะแบบไม่ได้ชอบแล้วกันอยากโชว์อำนาจหรืออะไรอย่างเงี้ยเอออะไรประมาณเนี้ยเออเอาเถอะคงแบบ เป็นวิธีการเอาตัวรอดในแบบ ต่อมาเป็นเรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายและเรื่องสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมในที่นี้จะหมายถึงแบบสถานที่ในการทำงานนะสิ่งที่เราแบบพบเจอของที่จับต้องได้อะไรเงี้ยอย่างแรกเลยคือคนที่ไม่มีรถอาจจะลำบากนิดนึงคือส่วนใหญ่ในการทำงานอ่ะเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ไปทำงานกันเพราะว่าใช้พื้นที่จอดน้อยแล้วก็สะดวกไม่รถติดซึ่งคนที่ไม่มีรถอ่ะจะ ลำบากนิดหน่อยเพราะว่า เอ่อสถานที่การทำงานอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามโปรเจกต์ที่เราอยู่สมมติว่ามีทำคอนโดแปลว่าคอนโดนี้เสร็จ แล้วก็ต้องไปดูคอนโดอื่นต่อเรื่อยๆจะย้ายไปเรื่อยๆหรือว่าถ้าเราทำหลายโปรเจกต์พร้อมกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ ไปไปมามาหลายๆโปรเจกต์ซึ่งถ้าไม่มีรถมันก็ลำบากหรือแบบถ้าโครงการไม่ได้ติดรถไฟฟ้ามันก็ลำบากแล้วมันก็มีความเสี่ยงที่ว่าเราอ่ะไม่รู้ด้วยว่าเราจะได้ไปทำงานที่ไหนในอนาคตซึ่งสำหรับมี่เรื่องนี้ก็เป็น concern เรื่องนึงว่าโอเคแบบเราไม่รู้ว่าอนาคตเราต้องทำงานที่ไหนอ่ะมันมันวางแผนชีวิตไม่ได้แล้วก็เรื่อง location ก็เรื่องนึงใช่ไหมแต่ว่าเรื่องที่สำคัญ มากกว่านั้นอีก ก็คือเรื่องฝุ่นทุกคนฝุ่นเยอะ มากตลอดเวลาแบบทุกคนเคยเดินผ่านแบบโครงการที่มันกำลังก่อสร้างอยู่ไหมแล้วแบบ ฝุ่นทรายอ่ะแบบ ทรายแบบสีแดงๆอ่ะทรายแบบ อันนั้นคือที่ทำงานเราเองต้องเดินเข้าไปทำงานในนั้นแล้วถามว่าฝุ่นมันทำอะไรเราใช่ไหมเออเรื่องแรกเลยคือเรื่องสุขภาพแบบการที่เราสูดฝุ่นเข้าไปมันไม่ดีต่อสุขภาพใช่ไหมแล้วก็โอเคเรื่องที่สองเรื่องความสะอาดแบบการดูแลความสะอาดในร่างกายมันก็จะดูแลยากนิดนึงเพราะว่าแบบเออเราเจอฝุ่นเยอะสภาพเราก็จะแบบโทรมๆนิดนึงนึกออกปะซึ่งเราไม่อยากโทรมอย่างนึงเกี่ยวกับความสะอาดเนี่ยแหละอยากให้ทุกคนทายมากเลยว่าเออมันมันคืออะไรเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อชีวิตมากถ้าใครอยากนึกพอสไว้ก่อนนะ โอเคเราจะมาเฉลยกันก็คือเรื่องสิวคือตอนที่ทำงานตอนนั้นอะคือสิวเห่อะแบบเห่อะหนักมากเดี๋ยวจะหารูปมาแปะไว้ให้ดูคือสิวแบบ สิวไม่ไหวแล้วอะนั่งมอเตอร์ไซค์มาทำงานฝุ่นก็เยอะสถานที่ทำงานฝุ่นก็เยอะฝุ่นเกาะหน้าไปหมดแล้วสิวก็เห่อะสิวก็ขึ้นแล้วมันก็ไม่หายหน้าพังมากไม่รู้จะทำยังไงก็ตามนั้นทุกคนเรื่องสิวนี่แน่จริงๆหมดแล้วทุกคนไม่รู้มารีวิวหรือมาด่านะก็ ก็มันเป็นสาเหตุที่เราลาออกใช่ไหมก็เรื่องหลักๆอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเราไม่โอเคคลิปนี้อาจจะเป็นด้านที่ไม่ค่อยดีแต่ถ้าใครมีด้านดีๆก็มาแชร์กันได้นะคะคอมเมนต์มาได้เลยอยากรู้ก็อันนี้เป็นเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้มี่ไม่อยากทำงานในด้านโยธาแล้วนะสำหรับงานตอนนี้มี่เป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer นะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักเอาไว้มีโอกาสหรือว่าใครสนใจอยากรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะเผื่อว่าจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังสำหรับคอนเทนต์เรื่องโยธาคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามมี่มาจนถึงตอนนี้เราก็ต้องขอโทษด้วยที่หลังจากนี้จะไม่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับโยธาแล้วขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะก็บ๊ายบาย